สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมนะครับช่อง AobFamily เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากินไก่ทอดหน้าเรือนจำนะครับข้างหลังผมไหม ผมมานี่ก็บ่ายโมงกว่าๆนะครับบ่ายโมงครึ่งได้นะครับ คนก็เพียบเลยครับดูนะครับ ที่เขาบอกว่าขายแค่2ชั่วโมงหมดนี่เป็นเรื่องจริงนะผมเดี๋ยวผมเข้าไปสั่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะว่าราคาเขาขายยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคครับผม ไก่ทอดนะวสุรัตน์นะครับ หน้าเรือนจำนะผมดูคนรอกัน คนรอกันเพียบไปหมดเลย นี่ก็คือราคานะ มีให้เลือก สะโพกนี่ครับตามนี้เลยครับผม ตอนนี้ก็คนเยอะมากๆจะบอกคนเยอะมากแล้วผม นี่ครับเห็นรังไหมครับ ผมก็เห็นรังไหมนี่คือไก่ที่ทอดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ที่เขาบอกว่า130โลนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับและอีกอย่างนะครับที่เห็นเพื่อนๆเห็นน้ำมันดำแบบเนี้ย มันไม่ใช่ว่าน้ำมันเขาใช้ของเก่านะครับไม่ใช่นะครับก็คือ น้าเขาใช้ของใหม่เสมอนะครับที่มันดำเพราะว่าเป็นเครื่องเทศเขานะครับผมไปถามน้าเขามาแล้วเป็นเครื่องเทศที่เขา เอามาใส่นะครับ สีมันเลยเป็นแบบนี้ครับผม ดูนะคนดู โอ้โห ไม่ให้หมดได้ไงเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆคนเยอะจริงๆนะครับ ดูครับ คนเยอะจริงๆ คนเพียบเลยข้าวเหนียวเขาก็มีให้ขายนะข้าวเหนียวแล้วก็ มีไก่ ทั้งหมดนะครับมีทั้งน่องปีก ขายดีจริงๆมือเป็นระวิง นี่ครับหลังจากที่ไปยืนต่อคิวรอมาแล้วก็ได้มาเนี่ยที่ผมสั่งมาก็มีน่อง นี่น่องนะครับ น่องแล้วก็ปีก นะครับแล้วก็มีสะโพกนี่อันนี้นี่คือสะโพกนะครับและทางร้านก็มีน้ำจิ้มครับนี่ น้ำจิ้มเขาเลยนะครับ แล้วก็ ข้าวเหนียวนะครับอันนี้อันละ10 บาทนะครับแต่พวกเรื่องไก่เนี่ยผมก็ถ่ายให้ดูแล้วนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม2 ชั่วโมงก็หมดแล้ว มาลองชิมมันก่อนดีกว่าครับผม อันดับแรกเลยนี่ก็คือน่องไก่นะ กรอบ มีความเค็มนิดๆนะครับ ส่วนเริ่มจิ้มผมมีอยู่2 มือ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอแกะก่อนแป๊บนึงนี่ครับผมก็ราดน้ำจิ้มมานิดหน่อยครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดูแต่หนังกรอบมากอร่อยมากนะครับผม อร่อยครับเดี๋ยวลองข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวกินก่อน ข้าวเหนียวก็นิ่มๆครับ อร่อยกินด้วยกันแล้วมันจะนัวๆอยู่ในปากอร่อยครับผม โดยรวมแล้ว เด็ดนะผมเด็ดจริง อร่อยจริงแถมคนเยอะอีกต่างหากเนี่ยเดี๋ยวลองดู นี่คือตอนที่ผมกำลังซื้อมา แล้วก็ออกมากินให้ดูแล้วด้วย อร่อยจริงครับผม ย้ำนะครับว่าเปิด บ่ายโมงครึ่งถึง2 โมงนะครับ2 ถึง 3 โมงเนี่ยแหละครับแต่หมดก่อนก็คือหมดเลยนะครับเพราะปกติก็หมดก่อนนะขายแค่2 ชั่วโมงเอง ชั่วโมงกว่าๆก็หมดแล้วนะครับ คนเยอะจริงนะครับแล้วก็ อร่อย นะครับ กรอบ น่อง อร่อยมาก เนื้อนิ่ม ผมไปถามน้าเขามาเหมือนกันน้าเขาไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับต้องทอดอย่างเดียวเลย ก็เลยขายวันละ100รู้สึกว่าขายวันละ130 โลนะถ้าจำไม่ผิดนะ แป๊บเดียวเองก็ดูคนที่ผมถ่ายดูคนเพียบเยอะ นะครับ ผมขอตัวกินก่อนแล้วกันนะ สวัสดีครับ โอเคครับผมก็กินเสร็จแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะวสุรัตน์ด้วยนะครับหรือว่าร้านไก่ทอดนะครับผมไก่ทอดหน้าเรือนจำนะครับผม จะพูดยังไงดีย้ำก็คือเวลาเปิดนะครับ บ่ายโมงครึ่งถึง3 โมงนะครับถึง3 โมงนะครับ3 โมงแต่หมดก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมมาตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง คนก็เยอะแล้วนะครับผมตกใจมากคนเยอะแล้วแล้วก็ที่ได้มาก็เนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับก็ไปยืนรอคิวมาสักพักหนึ่งกว่าจะได้กินนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับฝากติดตามหรือกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเห็นคนเยอะๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้โม้นะครับกับ2 ชั่วโมงแต่130 โลนะครับไม่ได้โม้นะครับผม มาลองกินกันได้นะครับไก่ทอดหน้าเรือนจำนะครับผม คลิปนี้ก็ ไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ไปก่อนนะครับลากันด้วยนี้เลยครับข้างหลังเลยคนเยอะๆแบบนี้แหละ